รถผู้บริหารราคาถูกนะครับเสี่ย
โอ้รถผู้บริหาร
อ่า
โอ้อยากสิเป็นผู้บริหารแล้วว่าสั้นบ่เสียเสียม
อ่า แม่นแล้ว
โอ้ยส่งเจ้าคืออยู่ได้เสียเสียม เออ
แต่ว่าเอาราคายาโจกก็มีบ่
เอาราคายาจก
เออ
ได้ได้ได้แต่กี่แต่ก่อนเนาะเอาแนะนำเลยคันนี้ครับ แต่กี่แต่ก่อนออกไม่ป้ายแดงล้านสี่ล้านห้าเด้
อ่า
ล้านสี่ล้านห้าปัจจุบันเหลือ หายไปเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หายไปเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เหลืออยู่ผ่อน เจ็ดพัน แปดพัน กับ Toyota Camry คันนี้เลยนะครับ รถสไตล์ผู้บริหารหรูหราหมาเห่า พี่น้องเบิ่งเอายะเจ้ายางมา
หมามันเห่าแต่เฉพาะหรูหราบ่
มันหรูหรามันกะเฮา
รุ่นอื่นมันบ่เห่าบ่
เฮาคือกัน แต่แม่งกูย่างไก่มันกะเฮา เอารถลอกอีกห้าขวบมึง กูอุตส่าห์สิโฆษณาจัดเต็ม เครื่อง สองจุดสี่ จี พี่น้อง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ
ว่าจังได๋จะได้เบิ่งกันล่ะ
โอ้ยบ่ได้เบิ่งแล้ว รถมันล็อก เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า เบาะหนัง สีน้ำตาลสีครีม ยังหรูเลยนะ ยังหรู จังสันยังสี่เนาะแปดพันผู้ใดสนใจทักมา เดี๋ยวเสี่ยยะส่งรูปไปเบิ่งเดี๋ยวเสี่ยยะส่งรูปไปเบิ่ง
บ่เห็นหยังอะข้างในบ่เห็นเลย
เออสั่งแม่มันดอก
มันมืด
เออมันมืด อ้าว เอฟ ซี เสี่ยยะ คอมเมนต์เลยบอก เอฟ ซี เสี่ยยะ เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน กดไลค์กดแชร์เสี่ยยะเนี่ย ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ